เปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนชุดดิ
นะครับ เดี๋ยวนะครับ
ว่าชุดเดิมดีกว่ารู้สึกว่าเอาเล่นชุดนี้เล่นไม่ได้เลย
ใส่ก็จริง
เป็นที่ชุดหรือว่าเป็นที่ฝีมือเราวะเนี่ย
มา
เออไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับชุดเลย
เหมือนรู้สึกมันขัดขัดมือไงก็ไม่รู้ ชุดเดิมนี่แหละ
บางทีก็ดีต่อใจนะ เหมือนตัวไอตัวละครอ่ะตัวละครหญิงเล่นไม่ได้เล่นไม่ออก
ผมต้องเปลี่ยนตัวละครเดี๋ยว
เล่นตัวละครผู้ชายเล่นไม่ได้
ผมเปลี่ยนตัวละครผู้หญิงก่อนผมถึงจะเล่นง่าย
แต่งตัวอะไรกูมาเนี่ย
ดู skill ก่อนเอา skill อะไรมาวะ อ๋อ ยิงบวก damage 100โอเคไป
หมดแล้วไม่ลายเหี้ย
ข้าก็ไปล้างกล่องมาเหมือนกัน เราทีมงานเดียวกันทีมงานล้างกล่องสุ่ม
โอ้โห180ทำไปได้ปกติมันแค่150ไม่ใช่หรอนี่180ถึงจะได้
ชุดยังไม่เปลี่ยนเลยเลยก๊อตมาอีกเนี่ย
นี่ไงใส่ก่อน
ขี้เดียดเด้
กระปอมกระปอม
บอกเลยใส่ชุดนี้มาอย่างตึง พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยล่ะบอกให้
ขนาดไหนเชียว
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเวอร์วังอลังการ เฮิร์ต เข้าหัวเข้าหัวเจ็บมากเจ็บมาก ชุด นักโทษ โดดออกหลัง โดดมาทำไมโดดมาทำไมโดดมาทำไมผมดักผมมีเปิดจุดไม่รู้อ่ะ ก็แจกกันอยู่ไหมหาใช้
ทำได้ทำได้นะ อย่าปล่อยให้มันลอยนวล
มันล้มเหรอไอ้ตัวนี้เนี่ยผมก็ไปซ้ำตั้งนาน เฮ้ยเฮียละอ๋อหลังเข้ากำลังปั๊มยา มันได้ตึงหรอก กูตายอีกแล้ว
ฟุก
จากโลกอีกแล้ว
ชุบกันมานะ
น่าจะชุบ อยู่หลังนั่นอ่ะโอเค มันตายแล้วสวย โอเคโอเค
ขวา
โอเค
เออ งัดไปโดน เออเกือบตายว่ะ
แอคหน่อยแอคหน่อยลุกขึ้นมาแอคหน่อยคนหมอบอ่ะ คนดาวอ่ะลุกขึ้นมาแอคได้ไหม
ไปซ้ำศพมันทำไม แล้วก็ขาย
ใคร
น้ำปืนนั่น
ไปลั่งปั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 ง
แอลลันปัด
ไม่ใช่มั้ง
เออคนละเพลงนี่วะ เอาจริงไอ้มังกรนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไปดาวมาตั้ง เท่าไหร่วะ2 4 400กว่า500เพชร
ถึงวันที่5เลยอะ ไม่ยิงหัวไม่โดนเลยจังหวะนี้
อยู่บ้านฟาง อยู่บ้านฟาง หมดเลย
มันชอบแอบ เล่นซ่อนแอบเหอะ เห็นจุดใช่ไหมเห็นจุดก็ลุมเลย ลุมเซิงมันลุมเซิงมัน มันโดดลงมาแล้ว สวย
หัวแตกนะครับหัวแตกนะครับหัวแตกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าวะ แบ่งด้วยแบ่งด้วยฮัลโหลแบ่งด้วย
เก็บศพนี่ครับ
ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น
รอมันดูผมมันไม่ได้ไปดูพวก
โอเคโอเค
ดูผมมันเลย ไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ดูหรอกไอ้โบนัสอะมันเล่นไม่ตึงไงเขาก็เลยไม่ค่อยอยากดูกันหรอก เมื่อกี้เห็นดวงตาขึ้นจอผมประมาณ10 คนอะ มาแต่ไหนวะ
มากไหน
มาแต่ไหนวะคนนอกเกมดูได้เหรอ กองเชียร์หรือเปล่า บน หมด
ก็อยู่บนอยู่แล้วไป
บนหมดมันต้องอยู่บนอยู่แล้ว
บอล
ไม่แน่นะ
บอลบอล หลักไหน
บันไดขวาบันไดขวามีตัว บนบ้านบนบ้านผมเจ็บผมเจ็บบนบ้านหน้าต่างบ้านเนี่ยหน้าต่างบ้านมันวิ่งเข้าหน้าบ้านไปแล้วหน้าบ้าน
เดี๋ยวไปดู นั่นแล้ว
สวยสวย
เอ้ามีคนหลุดเหรอ ที่มันมีคนหลุดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ นี่ไง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่กับผมเนี่ยอยู่เนี้ยมันก็ชุบเพื่อนชุบเพื่อนอยู่
โอเคโอเค ชาร์จเลยชาร์จเลยช่วยเพื่อนแล้วชาร์จเลย มีสายไหมมีสายไหมโบนัสมีสายไหม
ไม่มี
โอเคหลังเข้า
เดี๋ยวแต่บนบ้าน
หลังเข้า
เก็บทอมสันมาให้ด้วยเด้อ
หัวแตก
โอเคเก็บให้ละเก็บให้ละ ตาเห็นไหมดวงตาดูผมเป็น10
โคตรโม้เลย
<laughs> เอามาเอามา ยิงหมดหรือเปล่า เย็ดเคนำทางครับเย็ดเคนำทาง
ตามมาเลยอยากแตกตามมาเลย
เฮ้ยอยู่แล้ว
หัวหนึ่งเข้ามาหนึ่ง
เดี๋ยว
เจ็บมากเรียกรถพยาบาลด่วน
ผม ใจเย็นใจเย็น โอเคโอเคผมตั้งมาแล้วตั้งมาแล้วโอเค
มากเจ็บมากเลย
มัน มานี่มันมานี่มาตรงผม
ไอ้บอกไหมทาง ปิดเกมเลยปิดเกมเลย
สวย
ปิดคอมเลย
ปิดดีครับปิดดีครับไม่ต้องเล่น เฮ้ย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 ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหเจ็บมากเจ็บมาก
ไม่ต้องเล่น โอ้ปาดไม่โดนลองไม่เก็บมาก
โบนัสโบนัสเออเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเออเออ รถ เสร็จละ ผิดจุด แตกไปดี
โอ้โหจะไม่ทำใจเขาอีกแล้ว
ขอหน่อยจะจบเกมแล้วมันธรรมดา
หลังกล้องนะหลังกล้อง
เจ็บมาก เข้าหัวเม็ดหนึ่งอยู่วะ
เออเยี่ยม
ก็แค่นั้น